สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสูตร ดี โฟร์ ดี นะครับ ที่ได้ลงในงวดที่แล้วนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ ปี ห้าเก้า นะครับ สูตรนี้อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะครับสำหรับบางท่านนะครับ แต่ว่า ผมแปลกใจมากนะครับ บางท่านที่ นำสูตรไปคำนวณย้อนหลังนะครับ แล้วถูกแค่งวด สองห้า งวดเดียวนะครับ จริงๆแล้วสูตรนี้มันหลุดแค่งวดเดียวนะครับ สูตรมันอาจจะลึกไปสักนิดนึงนะครับ บางท่านอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ สรุปสั้นๆง่ายๆกันแล้วกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับ มันถูกเจ็ดเก้าล่างนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกแปดหนึ่งหกล่างออกเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้าถูกนะครับ งวดนี้นะครับ งวดที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะครับ สูตร ดี โฟร์ ดี นะครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ผมจัดให้เด่นสองชุดนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า หก สาม ผมขออนุญาตเอาสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เลขเด่นสองชุดนะครับ ผมจะจับคู่นะครับ โดยเลขเด่นชุดแรกกับชุดที่สองมาจับคู่กันนะครับ เอ่อ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งบอกว่าเลขแปดตัวนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแปดตัวก็จริงนะครับ แต่ว่าวิธีการจับคู่นะครับ มันไม่ใช่แปดคูณแปดครับ แต่ว่ามันเป็นสี่คูณสี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่มาของสูตรนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งสาม สี่สอง สี่เก้า สี่หก สี่สาม เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สาม นะครับ อ่างวดนี้เอาสั้นๆง่ายๆนะครับ อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เลขเด่นมีอยู่สองชุดนะครับ เอาสองชุดมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้สิบหกตัวนะครับ สี่คูณสี่ได้สิบหกนะครับ ก็ลองติดตามผลงานกันดูกันแล้วกันนะครับ สูตรนี้ลงเป็นงวดที่สองนะครับ หวยชุด D โฟร์ ดี นะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองห้าห้าเก้านะครับ ก็มีด้วยประการฉนี้นะครับ สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เกียรติติดตามกันแล้วกันนะครับ ทุกๆสูตรที่ได้ลงไปนะครับ อา อาจจะมีบางสูตรนะครับ ที่หลุดบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ติดตามผลงานด้วยตัวของท่านเองนะครับ เคยตามสูตรไหนนะครับ ก็ให้ติดตามสูตรนั้นๆนะครับ อย่าเห็นว่า ติดตามสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งดีนะครับ แล้วก็ขยับไปตามอีกสูตรหนึ่ง นะครับ มันอาจจะเป็น งวดที่มันหลุดแล้วเราไปติดตามนะครับ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยหลายๆคนพลาดโอกาสนะครับ ผมขอนำเสนอนะครับ แบ่งปันอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าเคยตามสูตรไหนนะครับ ก็ให้ตามสูตรนั้นไปเป็นหลักนะครับ เปอร์เซ็นต์หลุดนะครับ แต่ละสูตรที่ผมได้ลงไปนะครับ ปีหนึ่งผมตั้งเป้านะครับ หวยชุดถูกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ งวดนะครับ